ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปแจกของ ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ บ้านแถวหมู่ที่4นะก็เพราะว่ามีบ้านที่ติดโควิดอยู่ก็คือบ้านหลังนี้นะแล้วก็ได้รับแจ้งจากทางอสมนะให้มาช่วยเหลือ โยมแล้วคนติดอยู่ไหนแล้วล่ะ
อยู่โรงพยาบาลจ้ะ
คนติดอยู่โรงพยาบาลแล้ว
ท้องอยู่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
อ๋อตั้งครรภ์ด้วย
ใช่จ้ะ
แล้วกักตัวอยู่กี่คน
8 คนจ้ะทั้งเด็กด้วยมีเด็กเล็กด้วย
ในบ้านหลังนี้8 คนนะ
จ้ะ
อ๋อโอเคนั่นเดี๋ยวเราก็เอาของมาช่วยกันเอาของมา เอาข้าวสารมา เอาน้ำมาก่อนน้ำมา น้ำมาเอาไข่มา เอาน้ำมา3แผงเอาไข่มา2แผง เอามาม่ามา เอามาม่าเอาปลากระป๋อง เอาปลากระป๋อง20กระป๋อง หลายคนนะ เอาแกงมาด้วยมีแกงมาด้วย แกงสดกินได้เลย นะ เอาละ โอเคไปละ ตอนนี้ก็เดินทางมาที่บ้านหลังที่2นะที่ตำบลบ้านแถวก็ มีผู้ติดโควิดอยู่แล้วก็ ไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็มีกักตัวอยู่ ที่นี่ประมาณ 4-5 ท่าน นะเดี๋ยวเราก็จะเอาของมาเอาข้าวสารมา เอาข้าวสารมาวาง บนชั้นเนี่ย เอาน้ำมา เอาน้ำมา ปลากระป๋องปลากระป๋อง ปลากระป๋อง20กระป๋อง มาม่า1ลัง เอาละ โอเค เอาไข่ลืมไข่ไก่ไข่ไก่ จะลืมไข่ไก่นะ ไข่ไก่2แพ็ค ไข่ไก่2แพ็ค อ้าวอาหารสดด้วยแกงด้วยแกงด้วยแกงด้วย มีแกงมาทานได้เลยจะได้ไม่ต้องไปปรุง มีแกงด้วย เอาละ ไป ตอนนี้อาตมาภาพก็เดินทางมาที่ตำบลเจ้าเจ็ด หมู่ที่3นะซึ่งบ้านหลังนี้ นะก็ มีผู้ป่วยติดโควิดอยู่ ตอนนี้ก็เดินทางไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วแต่ก็มี ผู้ที่ต้องกักตัวอยู่ทั้งหมด9คนด้วยกัน นะก็วันนี้ก็เลยจะนำสิ่งของมา ให้ผู้ที่ถูกกักตัวไว้ขอเชิญเจ้าหน้าที่ ยกสิ่งของมา ข้าวสารมาก่อน ข้าวสารมา เอาน้ำมา น้ำมา ข้าวสาร2ถุง เอาน้ำมา เอาน้ำมา3แพ็ค น้ำ3แพ็ค เอามามาม่า มาม่าปลากระป๋องมาม่า มาม่า1ลัง มาม่า1ลังปลากระป๋อง20กระป๋อง20กระป๋องเอาไข่ไก่2แพ็ค ไข่ไก่2แพ็ค แล้วก็อันนี้ก็มีแกงนะเป็นแกงสดนะเป็นอาหารสดนะทานได้เลยนะโอเค